วันนี้เราจะมาลองต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ของประวัติศาสตร์จีนกันนะคะ เป็นช่วงศตวรรษที่ 19 ที่ทุกอย่างมันดูจะวุ่นวายไปหมดเลย เรามีข้อมูลอยู่ 3 ชิ้นตรงหน้า ทั้งบทความที่เจาะลึกเรื่องการไหลเวียนของแร่เงิน แบบที่คนไม่ค่อยรู้กัน แล้วก็มีบันทึกประวัติศาสตร์สงครามฝิ่นครั้งที่ 1 แบบละเอียด แล้วก็บทวิเคราะห์แนวคิดยุคใหม่อย่างความฝันของจีน
ครับ ซึ่งตอนแรกที่มองเนี่ยมันก็ดูเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกันเลยใช่ไหมครับ เงินฝิ่น สงคราม แล้วก็กระโดดข้ามมาเรื่องการเมืองยุคปัจจุบันเลย
ชนวนสงครามที่เปลี่ยนโฉมหน้าประเทศจีนไปตลอดกาลได้ยังไง แล้วแผลเป็นจากสงครามครั้งนั้น มันยังสะท้อนอยู่ในการเมืองจีน หรือในคำว่าความฝันของจีน ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ทุกวันนี้ได้ยังไง เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ภาพจำที่หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันดีก่อน คือช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เนี่ย ยุโรปโดยเฉพาะอังกฤษนะคะคลั่งไคล้สินค้าจีนมากๆเลย ทั้งชา ทั้งไหม เครื่องลายคราม ซื้อเยอะมากจนขาดดุลการค้ามหาศาล แต่ว่าจีนแทบไม่ต้องการอะไรจากยุโรปเลยนอกจากอย่างเดียวคือเงินค่ะ
ใช่ครับ แล้วจีนก็เป็นฝ่ายคุมเกมทั้งหมดเลยด้วยระบบที่เรียกว่า ระบบแคนตัน คือบีบให้ชาวต่างชาติทั้งหมด ต้องมาค้าขายที่เมืองท่ากวางโจวทีเดียวเท่านั้น แล้วก็ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางที่รัฐบาลแต่งตั้ง ที่เรียกว่าโคฮองอีกทีหนึ่ง
โอ้โห ควบคุมเข้มงวดขนาดนั้นเลยครับ
ครับผม ทุกอย่างถูกคุมหมดเลย ผลก็คือเงินจากทั่วโลก โดยเฉพาะเงินจากสเปนที่มาจากเหมืองในอเมริกาใต้เนี่ยไหลเข้าจีนแบบไม่หยุดเลยครับ
แล้วจุดเปลี่ยนมันมาถึงตอนไหนคะ ภาพจำของเราก็คือฝิ่นใช่ไหมคะ อังกฤษหาทางแก้เกมขาดดุลด้วยการเอาฝิ่นจากอินเดียมาขายให้จีน
ถูกต้องครับ แล้วมันก็ได้ผลดี ดีเกินคาดเลย การค้าฝิ่นนี่โตแบบระเบิดเถิดเทิงเลยครับ ข้อมูลในปี 1838 เนี่ย บอกว่ามีการลักลอบนำเข้าฝิ่น ปีละประมาณ 1,400 ตัน ซึ่งมันมหาศาลมากนะ
อือหือ
ปัญหาสังคมเรื่องคนติดฝิ่นก็เรื่องหนึ่ง แต่ปัญหาใหญ่ในทางเศรษฐกิจคือมันพลิกเกมเลยครับ จากที่เงินเคยไหลเข้าจีนตลอด ตอนนี้เงินจำนวนมากกำลังไหลออกเพื่อไปจ่ายค่าฝิ่น
แต่ว่าข้อมูลที่เรามีมันบอกว่าเรื่องนี้ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะคะ มีประโยคนึงที่น่าสนใจมากบอกว่าการนำเข้าฝิ่นเป็นตัวทำนายการไหลเวียนของแร่เงินได้ไม่ดีนัก ฟังแล้วก็แอบงงๆนะคะ มันหมายความว่ายังไง
ประเด็นนี้คือไฮไลท์จากแหล่งข้อมูลเชิงลึกของเราเลยครับ มันชี้ว่าเรื่องราวไม่ได้ง่ายเหมือนสมการเส้นตรงว่า อังกฤษขายฝิ่น จีนจ่ายเงิน เงินเลยไหลออก ความจริงมันมีปัจจัยทางการเงินที่วุ่นวายกว่านั้นซ่อนอยู่ และตัวการสำคัญก็คือชนิดของเงินครับ
ชนิดของเงินเหรอคะ เดี๋ยวนะคะ เงินก็คือเงินไม่ใช่หรอ มันต่างกันยังไง
ต่างกันมากในยุคนั้นครับ คือเศรษฐกิจจีนเนี่ยผูกอยู่กับเหรียญเงินจากต่างประเทศโดยเฉพาะเหรียญเงินสเปนรุ่นเก่าที่เรียกว่าคาริลุสซึ่งเป็นที่ยอมรับและเชื่อถือมาก
อ๋อ ค่ะ
แต่พอประเทศในแถบละตินอเมริกาที่เคยเป็นอาณานิคมของสเปน เริ่มประกาศเอกราชกัน ก็เริ่มผลิตเหรียญของตัวเองออกมา ที่เรียกว่าดอลลาร์สาธารณรัฐ ปัญหาคือคุณภาพมันไม่นิ่งครับ ไม่สม่ำเสมอพ่อค้าจีนเลยไม่ไว้ใจ ก็เลยตีราคามันต่ำกว่ามูลค่าจริง
อ๋อ ในขณะที่เหรียญสเปนรุ่นเก่าที่ทุกคนอยากได้มันก็เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆ ราคามันก็เลยพุ่งขึ้นไปอีกเหรอคะ
พุ่งแบบน่าตกใจเลยครับ ในช่วงทศวรรษ 1850 เนี่ย เหรียญคาโรลุสเก่าๆ มีค่ามากกว่ามูลค่าเนื้อเงินในเหรียญถึง 30%ลองนึกภาพว่าธนบัตร100 บาทของเรา แต่คนยอมจ่ายเงิน 130 บาทเพื่อแลกมันมาสิครับ
โห แสดงว่าปัญหาใหญ่พอๆกับเงินไหลออก คือเงินที่หมุนเวียนอยู่ในประเทศเองก็เชื่อถือไม่ได้แล้วเหรอคะ แบบนี้มันไม่วุ่นวายไปทั้งระบบเลยเหรอ
วุ่นวายอย่างมหาศาลเลยครับ มันทำให้เกิดช่องทางการเก็งกำไรแบบสุดๆ พ่อค้าบางคนรวยจากการไปหาเหรียญคาโรลุสเก่าๆ มาขายในจีน ในขณะที่เงินแท่งคุณภาพดีที่สุดของจีนเองที่เรียกว่าเงินไซซี กลับถูกส่งออกไปอินเดียเพื่อจ่ายค่าฝิ่นส่วนหนึ่ง
อืม
มันเลยกลายเป็นภาพที่ซับซ้อนมาก คือมีทั้งเงินไหลเข้าที่เป็นเหรียญเก่าที่คนต้องการ แล้วก็เงินไหลออกที่เป็นเงินใส่ซีและเงินอื่นๆ พร้อม ๆ กัน แต่มันเป็นการไหลเวียนที่ทำลายเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของจีนจากข้างในเลย
เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องขาดดุลการค้า แต่มันคือวิกฤตความเชื่อมั่นในระบบเงินตราด้วย พอสถานการณ์ทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมมันเลวร้ายขนาดนี้ ราชสำนักชิงก็อยู่เฉยไม่ได้แล้ว ตัวละครสำคัญก็เลยต้องออกมา
ใช่ครับ จักรพรรดิเต้ากวงส่งคนที่ได้ชื่อว่ามือสะอาดและเด็ดขาดที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้น มาจัดการ นั่นก็คือข้าหลวงหลินเจ๋อซวี เขาถูกส่งมาที่กวางโจวในปี 1839 พร้อมภารกิจเดียวเลยครับ คือกวาดล้างฝิ่นให้สิ้นซาก
อืม
เขาเป็นข้าราชการที่ยึดมั่นในหลักขงจื้อมาก ถึงขนาดพยายามเขียนจดหมายไปถึงควีนวิกตอเรียของอังกฤษ เพื่อวิงวอนให้เห็นแก่มนุษยธรรมและหยุดการค้าที่เลวร้ายนี้ แต่แน่นอนว่าจดหมายไปไม่ถึง
แล้วเขาก็ลงมือแบบไม่ไว้หน้าใครเลย บังคับให้พ่อค้าต่างชาติทั้งหมด ส่งมอบฝิ่นในสต็อกออกมา ยึดได้กว่า 1,400 ตัน แล้วก็เอาไปทำลายโชว์เลยที่หาดหูหมื่น คือไม่ได้เผานะคะ แต่เอาไปผสมกับปูนขาวแล้วก็เกลือ แล้วเทลงทะเลให้มันสลายไปเลย เป็นการแสดงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆ
แล้วก็ยังตามมาด้วยการปิดล้อมแม่น้ำเพิร์ลตัดขาดการค้าทั้งหมด ซึ่งนี่แหละครับคือจุดที่ความตึงเครียดมันพุ่งถึงขีดสุด แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายเกิดขึ้นพอดี คือมีกะลาสีเรือชาวอังกฤษ เมาแล้วไปฆ่าชาวบ้านจีนชื่อ หลินเหวยชี เสียชีวิต
ทางการจีนก็ต้องขอดำเนินคดีตามกฎหมายจีน
แน่นอนครับ แต่ชาร์ลส์เอเลียตซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของอังกฤษ ปฏิเสธที่จะส่งตัวคนผิดให้ เพราะกลัวว่าจะถูกประหารชีวิตทันทีตามกฎหมายจีนที่เด็ดขาดมากในตอนนั้น
อืม
สำหรับข้าหลงหลินเนี่ยนี่คือการดูหมิ่นอำนาจอธิปไตยของจีนอย่างรุนแรง ความอดทนมันเลยหมดลงตรงนั้น เขาตอบโต้ด้วยการสั่งห้ามขายอาหารและน้ำให้ชาวอังกฤษทั้งหมด จนนำไปสู่การปะทะกันเล็กๆ ที่เกาลุนและชวนปี ซึ่งก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่งครับ
แต่ก็น่าสนใจนะคะที่ในรัฐสภาอังกฤษเองก็เสียงแตกเรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นด้วยกับการทำสงครามตั้งแต่แรก
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ ในสภาอังกฤษมีการดีเบตกันดูเดือดเลย ฝ่ายหนึ่งนำโดยวิลเลียมแกลดสโตน ซึ่งต่อมาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี เขาประณามสงครามครั้งนี้แบบไม่ไว้หน้าเลยนะ เขาบอกว่ามันเป็นสงครามที่น่าอับอาย และโหดร้าย เป็นสงครามที่ขัดต่อหลักศีลธรรมและความยุติธรรมทุกอย่าง เพียงเพื่อปกป้องการค้าที่ผิดกฎหมาย
แล้วอีกฝ่ายที่สนับสนุนสงครามล่ะคะ เขาใช้อะไรเป็นเหตุผล
ฝ่ายนั้นนำโดยพาเมอร์สตันรัฐมนตรีต่างประเทศ เขาฉลาดในการเปลี่ยนประเด็นครับ เขาไม่ได้บอกว่าจะไปรบเพื่อปกป้องการค้าฝิ่นตรงๆ แต่เขาบอกว่านี่คือการต่อสู้เพื่อการค้าเสรี เพื่อปกป้องทรัพย์สินของชาวอังกฤษ ซึ่งก็คือฝิ่นที่ถูกยึดไปนั่นแหละครับ
อ๋อ
และที่สำคัญที่สุดคือ เพื่อปกป้องเกียรติภูมิของชาติที่ถูกจีนหยามเหยียด สุดท้ายฝ่ายของพาเมอร์สตันก็ชนะโหวตไปแบบฉิวเฉียดมากๆ สงครามก็เลยเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ
พอสงครามเริ่มขึ้น กลายเป็นว่าจีนที่ดูเหมือนจะใหญ่กว่า กลับสู้ไม่ได้เลย มันเกิดอะไรขึ้นคะ เทคโนโลยีมันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ต่างกันคนละชั้นเลยครับ เหมือนกองทัพจากคนละยุคมาเจอกัน ปัจจัยแรกเลยคือเรื่องบนผืนน้ำ อังกฤษมีเรือรบพลังไอน้ำลำแรก ๆ ของโลกอย่างเนเมซิส ซึ่งมันเปลี่ยนเกมไปเลย
อ๋อ เรือกลไฟนี่เองที่ทำให้มันแล่นทวนน้ำในแม่น้ำของจีนได้ ซึ่งเรือสำเภาแบบจีนทำไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แค่นี้อังกฤษก็สามารถบุกเข้าไปในแผ่นดินจีนตามลำน้ำได้แล้ว ยังไม่นับเรื่องอาวุธ ปืนใหญ่บนเรืออังกฤษยิงได้ไกลกว่า แม่นกว่า และบรรจุกระสุนได้เร็วกว่าปืนใหญ่ของจีนที่เทคโนโลยีแทบไม่ต่างจาก100 ปีก่อน
อือฮึ
ทหารราบอังกฤษก็ใช้ปืนเล็กยาวรุ่นใหม่ที่ใช้แก๊ปกระทบแตกทำให้ยิงได้แม้ในสภาพอากาศชื้น ซึ่งเป็นจุดอ่อนสำคัญของปืนคาบศิลาแบบเก่าที่จีนใช้
ในขณะที่ป้อมปราการของจีนเองก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับปืนใหญ่เรือรบสมัยใหม่เลย
ใช่ครับ มันถูกสร้างมาเพื่อรับมือกับโจรสลัดหรือเรือแบบเก่าๆ พอเจอปืนใหญ่ของอังกฤษระดมยิงเข้ามา ก็พังทลายอย่างรวดเร็ว แล้วยุทธศาสตร์ของอังกฤษก็ฉลาดมาก พวกเขาไม่ได้บุกแค่ที่กวางโจว แต่เคลื่อนทัพขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ ยึดเมืองท่าสำคัญอย่างเซี่ยเหมิน นิงโป แล้วก็ไปปิดฉากที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สุด
คือการบุกไปปิดล้อมแม่น้ำแยงซีกับคลองใหญ่
แม่นยำมากครับ นั่นคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงจักรวรรดิจีนเลยนะ เพราะมันเป็นเส้นทางลำเลียงข้าวจากภาคใต้ แล้วก็เงินภาษีส่งไปยังเมืองหลวงที่ปักกิ่ง
โอ้โห
พอเส้นทางนี้ถูกตัด รัฐบาลชิงก็เป็นอัมพาตพออังกฤษเตรียมจะบุกเมืองหนานจิง ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่า จักรพรรดิเต้ากวางก็รู้แล้วว่า ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมแพ้และเจรจา
และการเจรจานั้นก็นำไปสู่สิ่งที่เราเรียกกันว่า สนธิสัญญาหนานจิง ในปี 1842 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุคที่จีนเรียกว่า สนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม
ครับ เนื้อหาในสนธิสัญญานี่ หนักหนาสาหัสมากสำหรับจีน ข้อแรกเลยคือ ต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามมหาศาล 21 ล้านตำลึงเงิน ข้อ 2 ต้องยกเกาะฮ่องกงให้อังกฤษเป็นการถาวร ข้อ 3 ต้องเปิดเมืองท่าเพิ่มอีก 5 เมือง ให้ต่างชาติเข้ามาค้าขายได้อย่างเสรี
แล้วก็มีอีกข้อที่เจ็บปวดมากคือเรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ข้อนี้กระทบต่ออำนาจอธิปไตยโดยตรงเลย มันหมายความว่าพลเมืองอังกฤษที่ทำผิดกฎหมายในประเทศจีน จะไม่ต้องขึ้นศาลจีน แต่จะถูกตัดสินตามกฎหมายอังกฤษ
เหมือนก็บอกว่ากฎหมายจีนไม่มีความหมายสำหรับคนของเขาเลย
ถูกต้องครับ ส่วนเรื่องฝิ่นที่เป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมด ถึงจะไม่ได้ถูกระบุให้ถูกกฎหมายในสนธิสัญญา แต่ในทางปฏิบัติแล้ว มันคือการเปิดไฟเขียวให้ค้าขายกันต่อไปได้ แบบไม่มีใครขวางแล้ว
ผลของสนธิสัญญาฉบับนี้มันไม่ได้จบแค่เรื่องเงินเงินทองทองหรือการเสียดินแดนใช่ไหมคะ มันเหมือนมันทิ้งแผลเป็นที่ใหญ่กว่านั้นไว้ในใจคนจีน ซึ่งแหล่งข้อมูลอีกชิ้นที่เรามีก็พูดถึงเรื่องนี้โดยตรงเลย
ถูกต้องครับ สงครามและความพ่ายแพ้ครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่คนจีนรุ่นหลังเรียกว่า ศตวรรษแห่งความอัปยศ ซึ่งเป็นแนวคิดที่สำคัญมาก ๆ ในการทำความเข้าใจจีนยุคใหม่ บทความที่เรามีวิเคราะห์ได้น่าสนใจมาก เขาเรียกสิ่งนี้ว่า บาดแผลที่ถูกเลือก หรือ chosen trauma
บาดแผลที่ถูกเลือก หมายความว่ายังไงคะ
คือมันไม่ใช่แค่ความทรงจำเรื่องความพ่ายแพ้ แต่มันเป็นบาดแผลที่ถูกหยิบยกขึ้นมาตอกย้ำ และให้ความหมายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อสร้างอัตลักษณ์ของชาติขึ้นมา มันคือความช็อกของอารยธรรมที่มองตัวเองเป็นอาณาจักรกลาง เป็นศูนย์กลางของโลกมาตลอด แต่กลับต้องมาถูกชาติที่ตัวเองเคยเรียกว่าคนเถื่อน มาเหยียบย่ำถึงในบ้าน มันเป็นความอัปยศที่ฝังลึกมาก
แล้วบาดแผลนี้ก็ถูกเอาไปผูกกับอีกด้านหนึ่งคือ ความรุ่งโรจน์ที่ถูกเลือก ซึ่งก็คือภาพจำของจีนในอดีตที่เคยยิ่งใหญ่ เป้าหมายของชาติก็เลยกลายเป็นการฟื้นฟูหรือฟุกซิ่ง ไม่ใช่แค่การพัฒนา แต่เป็นการทวงคืนความยิ่งใหญ่ในอดีตกลับมา
ใช่เลยครับ แล้วเรื่องเล่านี้ก็ทรงพลังมาก ผู้นำจีนเกือบทุกคนตั้งแต่ยุคปฏิวัติซุนยัตเซน มาจนถึงยุคคอมมิวนิสต์ ไม่ว่าจะเป็นเจียงเจ๋อหมินหรือหูจินเทา ทุกคนใช้เรื่องเล่าความอัปยศและการฟื้นฟูนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรม และปลุกระดมการสนับสนุนจากประชาชน
อืม
โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์เทียนอันเหมินในปี 1989 ที่อุดมการณ์คอมมิวนิสต์แบบเก่าเสื่อมมนต์ขลังไป พรรคคอมมิวนิสต์ก็ยิ่งต้องชูธงเรื่องชาตินิยมนี้ขึ้นมาแทน โดยวางตำแหน่งตัวเองเป็นผู้ที่ปลดปล่อยจีนจากความอัปยศ และเป็นผู้นำการฟื้นฟูชาติให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
เพราะฉะนั้นเมื่อผู้นำคนปัจจุบันอย่างสีจิ้นผิง เปิดตัวแนวคิดความฝันของจีนหรือ Chinese Dream มันจึงไม่ใช่แค่สโลแกนใหม่ๆ แต่เขากำลังเสียบปลั๊กเข้ากับเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ที่มีอายุกว่า100 ปีนี้โดยตรงเลยคำพูดของเขาที่ว่า การฟื้นฟูอันยิ่งใหญ่ของชาติจีน คือความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันคือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยนะคะ
มันคือการ rebrand เรื่องเล่าเก่าให้ดูทันสมัย และเป็นบวกมากขึ้นครับ แทนที่จะพูดถึงแต่ความเจ็บปวดในอดีต ความฝันมันคือการมองไปข้างหน้า มันเชื่อมโยงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของชาติเข้ากับความปรารถนาส่วนตัวของคนธรรมดา ที่อยากจะมีบ้านดีๆ มีงานมั่นคง มีชีวิตที่ดีขึ้น
อ๋อ
มันให้คำมั่นสัญญาทั้งในระดับชาติ คือการเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสมบูรณ์ภายในปี 2049 ซึ่งครบรอบ100 ปีการตั้งประเทศ และในระดับบุคคล คือการมีสังคมอยู่ดีกินดีพอสมควร ซึ่งมันเข้าถึงใจคนได้ง่ายกว่า
พอไล่เรียงมาแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยนะคะ เราเริ่มต้นจากความวุ่นวายในตลาดแลกเปลี่ยนเงินในกวางโจวที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามันมีปัญหาเรื่องคุณภาพเหรียญ แล้วมันก็บานปลายไปสู่การค้าฝิ่น สงครามที่น่าอัปยศ
และสงครามครั้งนั้นก็ทิ้งมรดกเป็นบาดแผลทางใจของคนทั้งชาติ ที่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง และหล่อหลอมอัตลักษณ์ของจีนมาจนถึงวินาทีนี้เลยครับ
ก่อนจะจบกันไปวันนี้ มีอีกประเด็นที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ บทวิเคราะห์เรื่องความฝันของจีนชี้ให้เห็นถึงภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างหนึ่งของรัฐบาลจีนในปัจจุบันครับ
ครับ คือภาวะที่ว่าการจะทำให้ความฝันทางเศรษฐกิจเป็นจริงได้เนี่ย จีนจำเป็นต้องพึ่งพาโลกภายนอก ต้องมีเสถียรภาพ สันติภาพ และการค้าแบบโลกาภิวัตน์ แต่ในขณะเดียวกัน การจะรักษาความชอบธรรมทางการเมืองในบ้านตัวเอง พรรคคอมมิวนิสต์ก็ยังต้องพึ่งพาเรื่องเล่าชาตินิยม ที่เกิดจากความแค้นในอดีตอยู่เสมอ ซึ่งบางครั้งมันก็ขัดแย้งกับผลประโยชน์ในเวทีโลก
นั่นสิคะ มันคือความตึงเครียดระหว่างการมองไปข้างหน้าเพื่อเศรษฐกิจ กับการมองไปข้างหลังเพื่อปลุกใจคนในชาติ คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายก็คือ เมื่ออำนาจของจีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผู้นำจะบริหารจัดการความตึงเครียดระหว่างสองเรื่องนี้อย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่ที่น่าจับตามองต่อไปค่ะ